เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับติดลมบนนะครับให้ เด่นเก้ามาครับ ห้า เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง และก็เก้า สี่นะครับสำหรับใบนี้ รอบประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นแนวทางของเจ้าแม่งูจงอางนะครับ รอบที่แล้วก่อนๆหน้านั้นนะครับนำมาเทียบให้ได้รับชมนะครับรอบที่แล้วให้แปด สาม และหนึ่งเข้าสามนะครับรอบนี้ให้ศูนย์ เจ็ด และแปดมาครับ ส่วนใบนี้นะครับ รอบที่แล้วก็เข้าแปด เก้านะครับรอบนี้ให้ สอง ห้า เจ็ด และเก้าครับ สอง สาม สอง หก สอง เก้า ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า สาม เก้า หก และก็เก้า เก้ามานะครับสำหรับ รอบนี้ แนวทางต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นเลขเทวดาให้โชคนะครับรอบที่แล้วก็ เข้านะครับ นำใบเก่ามาเทียบให้ได้รับชมนะครับและก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ รอบนี้ครับให้ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปดนะครับสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ แนวทางต่อไปนะครับใบนี้เช่นเดียวกันนะครับ นำใบเก่ามาเทียบให้ได้รับชมกันครับรอบนี้ สิบหก กรกฎาคมนะครับให้ หนึ่ง สอง หก สอง เก้า สอง หนึ่ง หก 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 และก็เก้า หกนะครับแนวทางของแอดสมหวังครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ใบนี้นะครับนำใบเก่ามาเทียบให้ได้รับชมกันนะครับรอบนี้ก็ สอง แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด หก แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ สอง สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า ห้า สี่ และก็แปด ห้านะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นแนวทางของวัดพระใหญ่นะครับ พระอาจารย์คงว่าปลงผม ไป ไปลงโบสถ์นะครับน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แปด หกบวกหนึ่งนะครับ ล่าง เก้า หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วนใบนี้นะครับ รอบที่แล้วให้ศูนย์กับเก้าครับเข้าเก้านะครับรอบนี้ก็ ให้สามกับหกมาครับสามหนึ่ง สามห้า หกหนึ่ง หกห้า ของรอบสิบหกกรกฎาคมนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยครับ แนวทางต่อไปนะครับใบนี้เป็นของเจ๊ใหญ่ครับให้เด่นเก้า ห้าเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ และก็เก้าห้าครับ ตัวเน้นจะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นของแอดนิวตันนะครับรอบที่แล้วเข้าเก้าแปดนะครับรอบนี้สิบหกกรกฎาคมให้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดเก้า ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า สาม แปด ห้า แปด สาม สาม และก็ห้าห้าครับ ในทางรอบนี้เด่นเก้า แปด สาม และห้า ต่อไปเป็นปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับให้เด่นสามเหนือใต้ครับ แปด หก สอง แปด สอง แปด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด หก สอง และ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า หรือหนึ่ง สาม เก้า ประมาณนี้นะครับ สำหรับใบนี้เป็นแนวทางเลขคนดังบ้านสวายนะครับก็ รอบนี้ให้มาห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสอง แปดสี่ แล้วก็จะมีชุดแนวทางชุดสามตัวตามนี้เลยครับ ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของน้องแต้วนะครับสิบหกกรกฎาคมให้ ห้าเก้าสี่ ห้าสาม เก้าสาม รอบนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีชน หลายแอดหลายท่านด้วยนะครับสำหรับ ตัวเลขชุดนี้นะครับ รอบนี้นะครับบอกว่าสิบหกกรกฎาคมนะครับเล่นอะไรก็ได้ให้มีสาม ก็สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้า ส่วนใบนี้จะเป็นบลันดีนะครับ เหนือเด่นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ชุดใต้ล่างจะเป็นหนึ่ง สาม และหนึ่ง หกนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยครับ ใบนี้นะครับเป็นแนวทางของแอดสวนแตงนะครับให้ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าหนึ่ง หกศูนย์สอง หกศูนย์ห้า สามแปดห้า สามแปดเจ็ด สามห้าสี่ หกห้าสี่ เด่นเก้ากับเด่นแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดห้า และก็แปดเจ็ดมานะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นสรุปชุดโค้งสุดท้ายนะครับให้เด่นเจ็ดนะครับ ให้เจ็ดหนึ่งสี่มาชุดเดียวตัวเดียวนะครับห่างเดียว ต่อไปเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับรอบที่แล้ว ตัวเลขมาจะเป็นแบบนี้นะครับรอบนี้มาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าแอด บอกว่าแนวทาง มีตัวเลขหลายชุดนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับยังไงต้อง ดูกันดีๆนะครับรอบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปดไม่มีเก้ากับศูนย์นะครับสำหรับสิบหกกรกฎาคมครับ ต่อไปเป็นแนวทางของปริศนาเริงสารนะครับ เริงสารให้แนวทางมาตามนี้นะครับ ใบแรกกัน ส่วนใบนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับให้เด่นห้ากับเด่นเจ็ดนะครับห้า สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ สอง แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด และก็เจ็ด เก้านะครับดาวพระศุกร์เก้าห้าดาวพฤหัสแปดสอง ส่วนดาวพระเสาร์จะเป็นห้าสามนะครับ สำหรับใบนี้ในวงกลมนะครับจะเป็นเก้า หก เก้า สี่ แปด ห้า เก้าครับ ชุดเลิกล่างนะครับให้เด่นหกกับสอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ฤกษ์เทวดาครับวันอังคารที่สิบหกกรกฎาคมให้ สี่ เก้า ห้า และเจ็ด สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด และก็หก เจ็ดนะครับ ต่อไปครับเป็นฤกษ์มงคลนะครับวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมให้ฤกษ์เดินทางมาจะเป็น เจ็ด ศูนย์ สอง และ เก้า เด่น สี่ รอง ห้า ครับ สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สอง สาม ศูนย์ แปด และก็ เก้า เจ็ด ครับ ปริศนาเริงสารงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ใบแรกครับเราไปดูวงกลมทางด้านบนซ้ายมือนะครับให้เด่น ห้า มา เจ็ด หก ห้า สอง ห้า แปด ใบต่อไปครับไปดูวงกลมทางด้าน ขวามือบนสุดนะครับจะเป็นเด่น เจ็ด ครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ เจ็ด ห้า ครับ ต่อไปนะครับเป็นปริศนานะครับมีอยู่ว่า โกะ ขวาสี่ซ้ายห้า กุ๊กกุ๊กไก่นะครับ ขวาสี่ซ้ายห้ากุ๊กกุ๊กไก่ คำใบ้คำปริศนา ตามนี้นะครับ เราไปดูปริศนาต่อไปเลยนะครับเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสอง ด้านบนนะครับก็ชุดด้านล่างจะเป็น สี่ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ก็ได้นะครับหรือว่า ห้า หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สี่ เก้า ห้า เก้า ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุด นี้นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นภาพปริศนาครับ ภาพปริศนาก็ตามนี้เลยนะครับก็จะมี ไก่ด้านล่างนะครับฝั่งขวามุม ล่างสุดนะครับก็จะมีโกะ บอกประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ ปริศนาเริงสารนะครับสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ